สวัสดีครับ วันนี้ผม Ar_Ming จะมาสอนทุกคนเกี่ยวกับการ PVP ในเกม Elden Ring พร้อมทั้งเทคนิคต่างๆ ที่คุณควรปฏิบัติตาม โดยคลิปนี้นั้นจะเป็นหลักสูตรดาบ ทั้งดาบขนาดเล็กกลางใหญ่ สามารถนำไปใช้ได้ในทุกสายการเล่น แม้แต่สายเวทที่มีสื่อเวทอยู่ในมืออีกข้างหนึ่ง ก็ต้องมีบางจังหวะที่เดินเข้าไปตีใช่ไหมล่ะครับ ยังไงเรียนรู้วิธีการใช้ดาบไปก็ไม่เสียหาย คลิปนี้นั้นจะเป็นยังไงเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะ PVP หรือเผชิญหน้ากับศัตรูได้นั้น เราต้องเตรียมใจไว้ก่อนนะครับ เราอย่าขี้ขลาด อย่ากลัว ไม่มีอะไรต้องกลัวครับ เมื่ออยู่ต่อหน้าศัตรู เราต้องพร้อมรับมือทุกอย่างที่จะเข้ามาหา มีสมาธิ ให้คิดซะว่าเราต้องจัดการไอ้หมอนั่นให้ได้ เพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะ ผมมี 2 ข้อที่อยากจะให้จำเอาไว้นะครับ 1. มีสมาธิ โฟกัสอยู่กับเกม ไม่เหม่อลอย เผลอเมื่อไหร่ตายแน่นอนครับ 2. ห้ามยอมแพ้ต่อการต่อสู้ ในการต่อสู้นั้นอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ คุณที่โดนเขาตีจนเลือดเหลือแค่หนึ่งก็สามารถพลิกกลับมาชนะได้ ดังนั้นห้ามยอมแพ้เป็นอันขาดครับ เอาล่ะ เมื่อเราเตรียมใจเสร็จแล้วไปดูรูปแบบการ PVP เลยดีกว่า สำหรับรูปแบบ PVP แล้วมีอยู่ 2 แบบด้วยกันครับ ก็คือล็อกเป้ากับไม่ล็อกเป้า มาดูกันที่แบบล็อกเป้ากันก่อนนะครับ การต่อสู้แบบล็อกเป้านั้นจะง่ายกว่าไม่ล็อก เราจะโฟกัสกับศัตรูได้ตลอดเวลาระหว่างที่ต่อสู้ แนะนำให้คนที่เพิ่งเล่นเกมนี้เนี่ยสู้แบบล็อกเป้าไปก่อนนะครับสำหรับข้อเสียของการล็อกเป้าคือ คนที่เราตีด้วยนั้นจะอ่านทางเราได้ง่ายขึ้นกว่าแบบไม่ล็อก และเราที่ล็อกไปยังศัตรูนั้นก็ยังเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่คาดเดาได้ง่ายอีกด้วยครับ ต่างจากแบบที่ 2 หรือว่าแบบไม่ล็อกเป้า การเคลื่อนไหวของคนที่ไม่ล็อกเป้านั้นจะไม่เป็นระเบียบมากกว่าแบบล็อก แต่ถามถึงเรื่องความถนัดของแต่ละคนแล้วก็แล้วแต่นะครับ แต่ที่ผมแนะนำมือใหม่ก็คือล็อกเป้าดีกว่าครับ
Orton slithering. Watch out, watch out, watch out, watch out!
คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องเทคนิคดาบแต่ละชนิดในวิดีโอนี้กันดีกว่าครับ ประเภทแรก ดาบเล็ก เป็นประเภทที่ฟันได้ไวที่สุด ใช้งานง่ายที่สุด และคนเล่นเวทก็ชอบใช้กัน โดยที่เมื่อถือมือเดียวนั้นจะแกว่งเริ่มต้นจากทางซ้ายไปทางขวา และเมื่อโจมตีหนักต่อเนื่องจะเป็นการแทง และนั่นแหละครับคือคอมโบคลาสสิกของเกม Dark Souls ใช้ในการจับศัตรูที่กลิ้งอยู่ได้แต่สำหรับเกม Elden Ring นั้น จุดเด่นของดาบเล็กก็คือการ suppression หรือการเข้าหาศัตรูอย่างไม่ลดละ ดูตัวอย่างจากผมและก็ Invader คนนี้สิครับ ที่พยายามเข้าหาศัตรูอย่างไม่ให้หยุดพักในการ PVP นั้นการ suppression ก็สำคัญมากๆเช่นกัน หากว่าคุณนั้นเล่นสายที่ต้องการเข้าประชิดศัตรู และดาบเล็กเกมนี้นั้นก็ทำได้เก่งมากๆ เพราะว่า Elden Ring นั้นมีสิ่งที่เรียกว่าการกระโดดครับ นอกจากดาบเล็กที่ผมกระโดดฟันบ่อยๆแล้ว ดาบกลางและก็ดาบใหญ่ที่จะพูดถึงหลังจากนี้ ผมก็กระโดดฟันใส่ยับๆเช่นกันครับ ถ้าถามผมว่าอ้าวมิง แล้วถ้าเกิดว่าถือ 2 มือล่ะ ดาบเล็กไม่ดีเหรอ ดาบเล็ก 2 มือก็ไม่ได้แย่นะครับ damage ก็แรงกว่า แต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยกับการที่จะตีช้าลง ข้อดีของการถือดาบสั้น 2 มือก็คือการวิ่งฟันครับ เพราะว่าระยะมันไกล ดังนั้นเมื่อรู้ว่าดาบเล็กในเกมนี้นั้นเก่งในด้านการ suppress ศัตรูหรือว่าการกดดันศัตรูแล้วก็กระโดดฟันรัวๆแบบนี้ได้แล้ว แล้วก็เอาไปไล่คนที่เราจะพยายามฆ่าอย่างไม่ลดละได้เลยครับ ประเภทที่ 2 ดาบกลาง เป็นดาบที่ใหญ่กว่าดาบเล็กขึ้นมาอีก damage นั้นจะมากกว่าดาบเล็ก combo 2 มือนั้นมีให้เลือกใช้ถึง 2 combo อันแรกจะเป็นการฟาดจากไหล่ลงมายังพื้น กับอันที่ 2 จะเป็นการกวัดแกว่งดาบไปมา เลือกใช้ได้ตามถนัดเลยนะครับ มาดูกันที่ moveset ฟาดจากไหล่ลงพื้นกันก่อน moveset นี้นั้นจะสู้ได้ดีมากในการต่อสู้แบบเป้าหมายเดี่ยว พร้อมกับล็อกเป้าไปด้วย เพราะมุมตีของดาบนั้นจะแคบและลงปลายดาบได้เร็ว มีประสิทธิภาพในการใส่เดี่ยวเลยทีเดียวครับ มาดูกันที่อีก moveset หนึ่งหรือว่าการลำดาบ เป็น moveset ที่พลิ้วไหวดังสายน้ำและรวดเร็ว มุมกระทบของปลายดาบนั้นนับว่ากว้างกว่า moveset ฟาดจากไหล่นั่นเองที่ทำให้ศัตรูหลบง่ายขึ้น แต่ก็แลกมากับข้อดีที่ว่าจะได้ลำดาบเป็น combo ที่สวยงามและรวดเร็ว ถามว่า moveset อันไหนดีกว่าตอบยากครับ เพราะว่ามันดีคนละแบบกัน การกระโดดฟันของดาบกลางนั้นก็ถือว่าแรงใช้ได้เลย มีเทคนิคหนึ่งที่คนใช้ดาบกลางชอบลืมกันก็คือการสลับมาถือมือเดียว moveset ของดาบกลางมือเดียวนั้นจะเป็นการปาดซ้ายปาดขวา ซึ่งองศาของมันนั้นกว้างมาก เอาไว้ใช้รับมือกับการโดนรุมได้ดีเลยล่ะครับ ไม่พอเรายังสามารถเอาไว้suppress ศัตรูเพื่อทำให้เขาจับทางเราไม่ทันได้อีกด้วยสำหรับการ suppress นั้นดาบกลางก็ทำเช่นกันครับ ถึงแม้จะไม่ได้ทำเก่งเหมือนดาบสั้น เพราะว่า suppress นั้นสำคัญมากๆสำหรับอาวุธระยะประชิด โดยรวมนั้นดาบกลางหรือว่า Great Sword นั้นเป็นดาบที่ประยุกต์ได้หลากหลายกว่าดาบอื่นๆหรือว่า all around นั่นเองครับ ระยะไม่ได้สั้นเท่าดาบสั้น แล้วก็ไม่ได้ตีช้าเหมือนดาบใหญ่ เป็นดาบที่ทั้งผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ชื่นชอบมาโดยตลอด เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีที่ใช้ในการ PVP ครับ ประเภทที่ 3 ดาบใหญ่ เป็นดาบที่ทำให้คนถือนั้นรู้สึกว่าตัวเองมีพลังและเบียว ผู้เล่นครับ เข้าเรื่องของเราดีกว่า ดาบใหญ่นั้นเป็นประเภทอาวุธที่ตีช้าที่สุดในเกม เนื่องด้วยขนาดและน้ำหนักของมัน แต่นั่นเองที่ทำให้มันทำ damage ได้อย่างมหาศาล และก็ทลายภูเขาได้เลย ด้วยความที่ว่าดาบใหญ่นั้นตีช้า เราผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องกดตีย้ำหลายๆครั้ง เพราะการแกว่งดาบครั้งหนึ่งอาจทำให้เสียจังหวะได้ คนที่เล่นดาบใหญ่นั้นใจก็ต้องใหญ่ตามดาบครับ คุณมีโอกาสโดนตีได้ตอนที่แกว่งดาบอยู่ แม้เราจะได้ hyper armor ที่ทำให้เราติดชนะได้ยากขึ้น ก็ยังเสี่ยงโดนฟันโดนเวทอยู่ดี มีเทคนิคหนึ่งที่โคตรเด็ดดวงเลยครับที่ใช้ได้แค่ใน Elden Ring เท่านั้นด้วย ก็คือการนั่งหรือว่ากด X และตีปกติแอนิเมชันจะส่งผลออกมาเป็นการแทง ซึ่งเร็วมากสำหรับดาบที่ขนาดนี้ และนี่แหละครับคือเทคนิคที่ผมจะมานำเสนอ พยายาม suppress ศัตรูไปเรื่อยๆ แล้วก็ย่อตีย่อตีนี่แหละครับ ต้องฝึกซะหน่อยนะ ดูจากคลิปแล้วผมก็ทำไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลย แต่ด้วยความที่มันออกเร็วมากทำให้ป่วนประสาทคู่ต่อสู้ได้ดีเลยทีเดียว โดนทีก็แรงครับ เพราะว่าเป็น Ultra Great Sword ข้อเสียเพียงอย่างเดียวของเทคนิคนี้ก็คือระวังโดน parry นะครับ ผู้เล่นบางคนที่ parry เก่งๆเนี่ยอาจจะจับทางคุณได้ แต่ยังไงก็ตามเทคนิคนี้ก็ดีมากๆอยู่ดี เอาไปใช้กันได้เลยนะครับ ไม่ห่วงหรอกครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเทคนิคตีคนยังไงให้ชนะ ชอบคลิปแนวตีคนแบบนี้หรือเปล่า อยากให้ผมทำสายไหน อาวุธอันไหน ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ วิธีการพูดในต้นคลิปของผมนั้นยังคงแปลกๆอยู่ ทั้งเร็วในช่วงแรกๆด้วย ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ผมจะพยายามปรับปรุงวิธีการพูดของผมต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดแชร์ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย